เราเราเรียนเรื่องคำซ้ำไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำซ้อนกันค่ะคำซ้อนเนี่ยก็คือเป็นคำสองคำนะคะ ที่นำมาเรียงต่อกันนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคำคู่นะคะคำคู่เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่ออะไรทำไมถึงต้องมีการซ้อนคำนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อสื่อความหมายนะคะให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าอธิบายอีกคำหนึ่งที่ซ้อนกัน ให้มีให้ความหมายมันชัดเจนนะเนาะคล้ายๆกับมีความหมายชัดเจนนะคะ แล้วก็บอกความหมายของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศได้ด้วยนะคะทำไมต้องซ้อนคำนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อนะคะ ให้ความนะคะมีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะคำซ้อนคือซ้อนเพื่อความหมายแล้วก็ซ้อนเพื่อเสียงนะคะ ซ้อนเพื่อความหมายเนี่ยก็จะแบ่งย่อยเป็นนะคะ ซ้อน มีความหมายคล้อยตามกันเหมือนกัน มีความหมายเหมือนอความหมายเดียวกัน แล้วก็ความหมายตรงข้ามกันนะคะ ความหมายเหมือนกันเนี่ยเช่นคำว่าการงานจิตใจคล้อยตามกันนะคะ ก็เช่นคำว่าแข็งขาเจ็บแสบนะคะ ส่วนความหมายเดียวกันนะคะ เช่นคำว่า กุ้งหอยปูปลาดอกไม้ธูปเทียนนะคะก็เป็นความหมายเดียวกันนะคะ ความหมายตรงข้ามกันนะคะก็คือตื้นลึกหนาบางนะคะ สูงต่ำดำขาวอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะซ้อนเพื่อเสียงนะคะ ซ้อนเพื่อเสียงเนี่ยก็คือเพื่อให้ออกเสียงง่ายขึ้นนะคะ เช่นคำว่ากระดูกกระเดี่ยว กระดุกกระดิก กระจุกกระจิกกระจุ๋มกระจิ๋มกระหนุงกระหนิงกระและกระเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะใช้เพื่อให้แบบว่าคล่องปากมากขึ้นนะคะพ้องแบบมีเสียงมาคล้องกันหรือว่าพูดให้ได้อรรถรสมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยด้วยแล้วพบกันได้ที่เพจ Facebook ครูยุ้ยสอนภาษาไทย จากเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Pennapa Channel ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ